เคียน้องทิมไอ้เคียน้องทิมเพราะปานเคียหัวใจ
เพื่อนกันวันเสาร์นะครับเราพูดคุยกับสองสาวนะครับ
ใช่ค่ะ พี่น้อง
พี่สาวก็คือดอกอ้อทุ่งทองส่วนน้องสาวก้านตองทุ่งเงินนะฮะสักครู่นี้เราได้ทั้งดู
ค่ะ
เอ็ม วี นะครับเพลงต่างๆของดอกอ้อไปพูดคุยกันไปนะฮะในขณะที่ก้านตองก็พยักหน้า
อืม
นางพยัก
ยิ้มยิ้ม
ค่ะ
หน้ายิ้มยิ้ม
นะฮะ
<chuckles>
ไปกับพี่สาวตัวเอง
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าพูดถึงก้านตองเนี่ยก็จะนึกถึงเรื่องของความโศกเศร้า
ค่ะ
ความเสียใจ
ใช่
ความผิดหวังกับ
ตั้งแต่
ค่ะ
ชีวิต
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนี่ก็เศร้ามากๆค่ะ
แต่ มันเป็นเพลงเพราะนะครับเป็นเพลงที่แบบโอ้โห เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสได้ได้มาคุยกันในแต่ละเพลงที่ก้านตองได้ร้องเอาไว้นะฮะแต่ว่าย้ำนิดนึงครับ
ค่ะ
ย้ำนิดนึงค่ะใช่
ใครที่ ชมรายการอยู่ฟังรายการเพื่อกันวันเสาร์อยู่นะฮะคุณสามารถร่วมสนุกกับทั้งคู่ได้นะครับคำถามในวันนี้เราถามกันง่ายๆเลย
อุ้ยถามง่ายมากเลยค่ะ แค่ทักทายศิลปินเข้ามาทักทายเข้ามาเลยค่ะ ส่งเข้ามาทาง Facebook หรือว่า เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองตองเก้านะคะ แล้วใครค่ะที่อยากจะคุยสดๆ หน้าไมค์กับสองสาวพี่น้องคู่นี้นะคะ โทรเข้ามาลงลงทะเบียนได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก สอง หนึ่ง หนึ่ง มีรางวัลมอบให้เช่นเดียวกันจ้า
เอาละครับมาถึงการตองบ้างดีกว่า
แม่นแล้วอ่ามาถึง
ค่ะ
อ่ะ
เพลงของน้องบ้าง
ย้อนไปในอดีตเนาะพอล่าต้องนึกถึงอะไรนะเพลง
ทนพิษบาดแผลไม่
ทนพิษบาดแผลไม่
ทนพิษบาดแผลบ่
ไหว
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 นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆเพลงที่
ค่ะ
การตองได้ร้องเอาไว้
ถ่ายทอดอารมณ์ความเศร้า
นะแต่ว่ามันมีอยู่เพลงหนึ่งที่อยากให้พูดถึงนะครับ
ค่ะ
ชื่อเพลงเอาเอาพี่ดาออกเสียงภาคกลางอ่ะจะจะ
พี่
มาพูดถึงอัลบั้ม
เหมือนสุดอะไรจ๊ะ
ต่างหูหนูหลุด
มาโนแซดสองเอา
ผมดูหลุดเหรอ
อย่างงี้ตลอด
หนูหนูหนูก็ถือ
แย่งซีนนี่เขาเรียกว่าแย่งซีนน้องนะคะ
หนูหนูก็ถือไว้ก่อนแล้วกันนะเอ่อ
รุดกระถือไปก่อนอีหลา
ถือไว้ก่อนคืออย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาบ่ใส่ได้บ่
มันมาหลุดอะไรตอนนี้กำลังพูดเรื่องเศร้านี่
ไม่หรือมันเป็นเคสหรือเป็นลางเนี่ย
เออมันเป็นอีหยังคือรุด
ไม่ใช่มันหลุดอีกจริงๆ
เหรอ
อ๋อบ่
คือไอ้ที่เสียบข้างหลังมันมันมัน
ไม่ไม่สุดท้ายคือมันดีไม่ดีเนี่ยเนาะ
อ๋อจ้ะ
มันมันก็ดีอะพี่
แสดงว่ามันมันกำลังจะมีลาบลอยมาหาพี่ใช่ไหมว่ามันมันหลุดมาด้านพี่อ่ะอย่างนี้
ใช่
ค่ะ
กลับมาที่ก้านตองกันต่อนะครับดอกอ้อก็ใส่ต้องหูไป
ค่ะ ตามลงไป
ค่ะ
นะคือชื่อเพลงเอาเอาเอาภาษากลางก่อนนะอะไรนะ
อ้ายเคลียร์น้องทิม
อ้าย อ้ายเขี่ยน้องทิ้งก็หมายความว่าเอ่อ
เป็นภาษาอีสาน อ้ายเคียร์อ้ายเคลียร์น้องทิมก็คืออ้ายเขี่ยน้องทิมพี่
อ้ายอ้ายก็คือ พี่เขี่ยน้องทิ้ง
เขี่ย น้องทิ้ง
ค่ะ
นะครับเพลงนี้ ก้านตองเป็นคนร้องเป็นยังไงบ้างครับเพลงนี้
ใช่ค่ะ โอ้ เพลงนี้จริง ๆ แล้วฟังดูเหมือนจะร้องง่ายนะแต่ว่ากั้นตองว่าร้องยาก
ครับ
เพราะว่ามันเป็นโทนเสียงที่ต่ำ แล้วเวลาร้องแล้วแบบมันจะเหมือนอารมณ์เพลงมันลึก เหมือนกับเวลาเราถ้า
ต่ำก็ต่ำสุด
ใช่ มันคือตอน ตอนร้องแล้วก็ตอนเอื้อนมันจะต่ำมากทีนี้ถ้าอารมณ์แบบเหมือนตอนที่เราเอื้อนอะมัน
ครับ
มันไม่ถึงอะ มันก็จะสื่อไม่ได้ว่าเราจอง ต้องการสื่อให้คนฟังเป็นยังไง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นดดูน้องสิเวลาพูดแล้วแบบว่าชัดถ้อยชัดคำพูดแล้วแบบว่าลงลึกไปถึงอารมณ์ดอกอ้อต้องอย่างนี้
ๆค่ะ เดี๋ยวอ้อมไม่ได้ต้องหัวเราะอย่างเดียว
อ่ะโอเค
ขนาดร้องเพลงเศร้านางยังหัวเราะเลยพี่
เออนะ
อ่ะนะฮะแล้วแล้วแล้วมันร้องยากยังไงครับเพลงนี้
ตอน อย่างเช่น ตอนที่บอก บ่แม่นลูกฟุตบอล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริง ๆ แล้วตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะสื่อให้เราว่า คือเราหมายถึงเราอะ ตอนร้องอ่ะก้านตองนึกถึงว่าเออจริงๆนะเปรียบเทียบเราไม่ใช่ลูกฟุตบอลที่จะโดนใครเขี่ยทิ้งได้ง่ายๆ
ไม่ใช่
ครับ
เหมือนกับคบผู้ชายคนนึงเหมือนกับคบกับพี่ต้นอย่างเงี้ย
ใช่ นั่น อาชีวิตตัวเองอีกแล้ว
ไม่ใช่เอา
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
จังใดล่ะอีหล่า
เอาชีวิตก้านตองกับ
อ่า
จังใด
น้องพี่ต้นอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่ายังไงต่อ
อ๋อค่ะค่ะ
คือวันหนึ่งอ่ะพี่ต้นมาจีบก้านตอง
ครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้เวลา
วันวันไหนฮะวันหนึ่งนี้วันไหน
วันใดวันหนึ่งคืออนาคตข้างหน้าหรือว่าปัจจุบันนี้แหละนะคะ
อ๋อโอเคโอเคครับ
คือก้านตองเนี่ยไปชอบพี่ต้นจริงๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอชอบพี่ต้นจริงๆแล้วพอพี่ต้นหูว่าก้านตองมาก
เออ
อืม
พี่ต้นก็ไปหาไล่ใหม่คือไป
เออ
ค่ะ
จีบผู้สาวอีกผู้หนึ่ง
อ๋
อ๋อ
ค่ะ
อคือเฮ็
อ๋ออ๋อ
พี่ต้นก็เคลียร์ก้านตอง
ดจังซั่นล่ะ
จีบ
ออกโดยแบบว่าคืดอย่างเลย
จีบพี่ดอกอ้อว่าสันเถาะ
ประมาณนั้นล่ะ <laughs>
โอ้ย ทิมน้องมาเอาเอื้อย
เออเออ
จ้า
โอ้เคลียร์น้องทิม
เออเออ
อือฮึ
โอ้
ค่ะ
นะครับ
แมนแล้วเขากับเพลงพอดีเลย
แม่นค่ะ
อ่ะเพลงนี้เอ่อเรื่องราวความรักเกี่ยวกับเรื่องของการสูญเสียความผิดหวังกับผู้ชายที่แบบว่าเอ่อเหมือนกับ
ใช่
เห็นเราเหมือนลูกฟุตบอล
ไม่พอเออแล้วก็มากรักนะฮะเหมือนเตะเขี่ยกันไปเขี่ยกันมานะครับเอ่อเป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดมัน
ใช่
มันม่วน
ม่วน
มันม่วน
แซ่บ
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 สองค่
สอง
สองค่ะ
นะครับซึ่งเดี๋ยวบางคนจำจำได้ไหมเนี่ย
ะ มีให้ดู อะไรคะ
กำลังจะบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยเพลงไหนอะเอ๊ะมันคือการตอนจะร้องเพลงช้าอย่างพี่นะพี่จำเพลงสลับกันไปสลับกันมาเอ๊ะเพลงนั้นเดี๋ยวมาร้องเพลงนี้เพลงนี้อยู่ในเพลงเพลงนั้นเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ลองไปทำความเข้าใจหรือลองฟังเพลงเพลงนี้ดูแล้วกันนะครับว่าความไพเราะในการถ่ายทอดอารมณ์ของก้านตองนั้นเป็นยังไงครับเชิญชมครับ
ค่ะลองฟังดูค่ะ
บ่แม่นลูกฟุตบอลแต่น้องก็โดนเคีย เคลียร์ออกจากทางใจของอ้ายกับเขาอ้ายเว้าอย่างบ่ลังเลว่าจบแล้วฮักเขาบ่อยากเฮ็ดให้เขาเสียใจกว่านี้แล้วบ่คิดติว่าน้องเสียใจหลายตอนมาจีบใหม่ๆบอกแฟนบ่มีมาเฮ็ดให้วาดหวังไกลจนมอบใจหักล้นปลีพอมาฮอดมื้อนี้ให้ไปตามทางเคียน้องทิมไอ้เคียน้องทิมพอปานขยะหัวใจบ่มีค่าความหมายใดๆสิเจ็บปางตายก็สร้างเคียน้องทิมไอ้เคียน้องทิมหมดความหมายอ้ายก็ตัดทุกอย่างเห็นน้องเป็นอีหยังคือเหตุการณ์คักแท้
นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ถ้าอยากดูเพลงนี้เต็มๆบอกเลยค่ะว่า
ค่ะ
ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ดูเต็มๆพร้อมกันในรายการแฟนจ๋านะคะ รายการแฟนจ๋า สี่โมงครึ่ งถึงหกโมงนะคะจำไว้สดๆ แล้วก็น้องก้านตองไปออกรายการสดๆ
ค่ะ
ครับ
กันด้วย แฟนๆ ตามมาให้กำลังใจได้นะคะ ที่ตึกแกรมมี่ชั้น สิบสองจ้า
ครับแต่ว่าในในขณะที่เราดู เอ็ม วี ไปนะครับแล้ว
ค่ะ
ดอกอ้อมไม่ไม่ทำให้พี่รู้สึกเคลิ้มตามอารมณ์เพลงเลยน้องน้องก็จะไปจัดชุดตัวเองอะไรอีก
ทำไมคะเขาทำอะไรคะพี่ต้น
โอ๊ย
มากมายเหลือเกินยังไงฮะน้อง
ไม่วันนี้น้องเขากลัวว่าเขาจะอ้วน
ไม่พอใจอะไรมันก็บอกบอกกันได้นะ
เขากลัวว่าเขาจะอ้วน
น้องมีปัญหาอะไรฮะ
อ๋อมีความรู้สึกว่ามันมันอึดอัดยังไงไม่รู้มันเหมือนตัวเองอ้วนมาก
อยู่ใกล้พี่แล้วอึดอัดงั้นขยับก็ได้
ใช่มันยังไง อยากจะให้กันตรงมานั่งตรงนี้เพราะว่าตอนนี้ทีแรกอะว่าจะเอาหมอนมานั่งทับตรงนี้ใช่ไหม
เออเออ
เพราะว่าตัวเองมันเหมือนดูเตี้ยยังไงไม่รู้ก็เออเอาหมอนมานั่งทับดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ไม่ก็จะบอกว่าน้องสวยอยู่แล้ว
ใช่โอ้จริงเหรอคะ
จริงๆอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้
จริงๆ
อยากจะสลับข้างให้น้องไปนั่งตรงนี้แล้วพี่มา
จริงจริงฮะ
เออ
นั่งตรงนี้เหร่อ
ใช เกรงๆยังไงไม่รู้อะ
พี่พี่ต้นคะ
อาจารย์
โกหกเขาบ้างก็ดีให้กำลังใจเขา
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อขอบคุณมากขอบคุณมาก
อืม
<laughs>
<laughs> เอาอย่างนี้มีอีกมีอีกมีอีกอ่า
เนี่ยแหละค่ะขนาดว่ายังไม่ได้ on air ทางช่องแฟนทีวีเต็มๆขอบอ
จ้ะ
ค่ะ
กว่ากระแสดีมากๆเลยค่ะพี่ต้นขนาดว่าแฟนๆใช่ยังอยู่ค่ะแฟนๆนำไป
ยังยังไม่จบยังยังอยู่เพลงนี้อยู่นะ
cover ไงคะ
อ้าวมีคนเอามาร้องแล้วเหรอฮะ
นางไม่ได้น้อยหน้าพี่สาวนางเลยค่ะคนเอามา cover ก็เยอะเหมือนกัน
ไอ้เคียร์น้องทิมเนี่ยนะ
ใช่ค่ะไม่เชื่อไปดูมีให้ดูค่ะพี่ต้นค่ะไปดูกันเลยค่ะ
เราเรามีให้ดูเหรอฮะ โอ้โหเอาลองดูดิฮะ
อืม
ว่าเยอะแค่ไหน
ไอ้เคียน้องทิมเพราะปานขยะหัวใจ
บ่มีค่าความหมายใดๆ สิเจ็บปางตายก็สร้าง
เคียน้องทิมไอ้เคียน้องทิมหมดความหมายอ้ายก็ตัดทุกอย่าง เห็นน้องเป็นอีหยัง คือเหตุการณ์คักแท้ บ่แม่นลูกฟุตบอลแต่ใจน้องโดนเคีย
เคลียร์ให้พ้นทางใจ ของอายกับเขา
เมื่อใจเสียหัวอายแล้ว ลบบ่พ้นต้องเศร้า
เห็นน้องเป็นอิหยัง คือเฮ็ดกันคักแท้
โอ้
ขอบคุณ YouTube แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะที่นำเพลงน้องก้านตองไป
ค่ะ
cover วันนี้ค่ะ
โอ้โหเป็นไงบ้างครับการตอง
โอ้ดีใจค่ะ
รู้สึกจังใดจ้ะ
ดีใจกับจริงๆเราก็เพิ่งได้เห็นเพราะว่าจริงๆเราแบบส่วนมากอะเนาะเราก็ไม่มีโอกาสบางทีแบบไม่อาจจะไม่ได้เข้าไปดูแต่ว่าก็ติดตามอยู่ว่าแบบ
อืม อืม
อืม
แฟนๆอาจชอบร้องให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ
ถือว่าท่อนฮุกมันติดหูแล้วมันร้องตามง่ายด้วยเ
ยังไง
อืมมัน
คียน้องทิมไอ้เคียน้องทิมอุ้ยเลิศค
ท่อนทุกไหน
น่าฮักเนาะค่ะเพิ่นอุตส่าห์ขอบคุณหลายๆที่ที่มาร้องเพลงการตองเด้อค่ะขอบคุณ
่ะ ค่ะ จ้
มันเป็นอารม
หลาย
า
ณ์เพลงที่เศร้าเนาะพี่ต้นเนาะเ
ๆค่ะ
เออเออ
หมือนผู้หญิงถูกผู้ชายเขี่ยทิ้งอะไรเหมือนคิดเหมือนว่าตัวเองเป็นลูกฟุตบอลเหรอทำไมต้องเขี่ยทิ้งอยากทิ้งเราเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่าง
ค่ะ
ทำ
นี้เลยผู้ชายเจ้าชู้ ขยับไปนั่งตรงนี้ดีกว่า
แมนเอาอยากว่านั่งกับม้าสานะ
อุ้ย
กำลังจะบอกว่าโอเคเอาไปเอาเจ้าชู้เจ้าชู้คืออย่างนี้กำลังจะบอกว่าแล้วไออารมณ์เพลงอย่างเงี้ยที่ก้านตองร้องโดยส่วนใหญ่เพลงช้าๆอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของน้องหรือเปล่าพี่คิดนะ
ชีวิตผ่านความ
จริงๆ
เอ่อ
เศร้ามาบ้างไหม
เหรอ
ปมชีวิตน้องมีอะไร
จริงๆผมชีวิต
พี่
ปรึกษาอะไรไม่ได้บอกพี่ได้
เลยเหรอ
ให้หนูบอกได้ไหมพี่ต้น
อ่าเอาไง
อ่านางนี่ไม่มีเลยเรื่องความรัก
ไม่มี
นี่
ไม่มีจริง
ดูเธอจัดแจงน้องเธอทุกเรื่องนะ
หรอเอาแล้วแล้วทำไมถึงแบบว่าร้องอะไรอกหัก
ในชีวิตนางคือนอนอย่างเดียว
เออ
เออไม่ให้หนูพูดเลยนะไม่ต้องนะ
จ้ะ
ไม่ก็ไม่ใช่ก็ไม่เชิงแบบนั้นก็จริงๆแล้วคนเราก็ต้องเจออะไรมาที่แบบมันเอาอายุก็เริ่มมากขึ้น
อุ้ยมีผู้บ่าวแต่มือเหิงเนี่ย
เอื่อยก็บ่หูพะนะ
ทำไมทำไมพี่
เด็กก็บู
ไม่
สาวไม่รู้
จัก
ฟัง
ทำไมพี่สาวไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้มีค่ะแต่ว่าความหมายก็คือเป็นคนชอบดูหนัง
อ่าอ่า
อ๋อ
อ๋อ
ดูซีรีส์ใช่
ซีรีส์เกาหลีใช่ไหมอินตาม
ดูดู ดูอะไรก็ตามแต่ที่บางทีแบบเพื่อนเรามีมีปัญหาเขาก็โทรหาเราเราก็ไม่ได้มีส่วนหนึ่งในกับเหตุการณ์นั้นก็เลยรู้สึกว่า
อ่าอ่า
อ่ามันมีความรู้สึกว่าการที่จะถ่ายทอดให้กับคนฟังเนี่ย
ครับ
มันต้องรู้รู้จักมาจากคนรอบข้างก่อน
ครับ
ทีนี้อารมณ์เศร้าๆเอาตรงๆว่าเวลาร้องเศร้าเนี่ยก็คือตอนแรกอันดับแรกคือต้องอินไปก่อนนะคะเราต้องตีโจทย์ให้ออกมาได้ว่าอารมณ์แบบประมาณอย่างเช่น
ครับ
พี่อ้อโดนเขี่ยทิ้งจะ แต่คิดภาพเดี๋ยวอ้อไม่ได้เพราะหน้าเขาเป็นอย่างนี้
มันเกี่ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยว
ไม่เกี่ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่คือ
มีเหตุมีผลอยู่
ไม่ใช่นาเล่านี่จะเป็นลักษณะแบบไม่ใช่คนเศร้านะเขาเป็นคนอารมณ์ดีตลอด
อ่าอ่า อ๋อ
อ่
เวลาอะไร
เศร้า
า
อย่างเงี้ย
มีอยู่แต่เราเก็บไว้ไม่อยากให้ใคร
alert
อืมจ้าจ้า
อ
รู้
ค่ะแล้วก็เราก็จะแบบตีโจทย์ออกมาก่อนว่าชีวิตของคนคนนี้ต้องเป็นแบบนี้
ืม
ครับ
ก็จะได้เล่าให้คนคนฟังได้ออกว่าเออ
ค่ะ อืมสื่อออกมาได้ดี
แม แมนค่ะเพลงนี้บ่เป็นเพลงที่อกหักฟูมฟายแต่เป็นสิ่งที่แบบวัยรุ่นทุกคนต้องอกหัก
ค่ะ
อืม
เจอในเรื่องของความผิดหวังของความรัก
ครับ
อืม
ครับ
ใช่
โดนใจวัยรุ่นวัยรุ่นถึงได้เอามาร้องกันเยอะมาก
ค่ะ
แล้วแล้ววัยเราเหรออ้อ
ค่ะ
อุ้ยพี่ต้นเหมือนกับหนูไม่ได้เป็นวัยรุ่นอย่างนั้นแหละ
วัยรุ่นตอนไหน
พี่ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ยังไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งถึงดอนเมือง
จ้า
อ๋อเออเออ
ยังไม่ถึง
ยังไม่เลือก
อ่
หลักสี่ใช่เรา
สีนะจ้ะ
ายังบ่ทันได้เลย
ก็วัยรุ่นเหมือน
ใกล้แล้ว
โอเค
กัน
ใกล้แล้ว
หลักสี่
อ่ะเดี๋ยวยังมี
ใกล้แล้ว
เอ๊ยยังไง
อีกหลายเพลง
มา
เนี่ย
เลยเพลง
พูดถึงเพลงของพี่สาวบ้างสลับกันทีนี้
อ่ะดอกอ้อร้องเพลงนี้เอาไว้ชื่อเพลงว่าวอนอ้ายลบลายเสือ
วอนอ้ายลบลายเสือ อีกหนึ่งเพลงดีในอัลบั้มนี้เหมือนกันให้ดอกอ้อพูดถึงเพลงนี้
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะพูดถึงเพลงนี้หน่อยฮะ
หน่อยค่ะ
ค่ะมีอีกหนึ่งในอัลบั้มเพลงนี้เนาะเพลงหนึ่งในอัลบั้ม
จำได้ไหมว่าว่าตัวเองได้ร้องเพลงนี้เอาไว้
จำได้อ้ายจำได้เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบดอกอ้อมักเป็นชีวิตจิตใจ
ครับ ครับ
ค่ะ
เนื้อหาเป็นจังไดค่ะ
คือ คือก่อนที่พี่อาจารย์ปรีชาขันธวัฒน์เนี่ยเพื่อนจะแต่งให้
อ๋อเป็นผู้
ค่ะ
ก็บอกว่าอาจารย์หนูเห็นผู้บ่าวผู้หนึ่ง
แต่ง
อืม
ค่ะ
เป็นคนเจ้าชู้แห้งแห้ง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เบิ่งคือหน้าเวทีนะ
ครับ
คือที่มองว่าทำไมเขาเจ้าชู้คือเวลาเขาเขาดูดูแดนเซอร์หรือเวลาเราอยู่บนเวทีเราจะมองเห็นหมดเลยว่าผู้ชายคนไหนจ้องตาอะไรยังไงอย่าง
ค่ะ
เออเออเออ
เงี้ย เราก็จะสังเกตดูคนนั้นก็มองว่าอาจารย์หนูอยากได้เพลงว่อนอายลบไล่เสือ
อืม
ครับ
หนูเห็นผู้บ่าวผู้หนึ่งเพิ่นแนมเห็นแดนเซอร์แล้วก็แนมมาหาดอกออกสิคือสายตาเวลาเรามองกันหน้าเวทีเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้เหมือนกับว่า
เออ ฮะ
คือบ่จักพ่อน่ะนะบ่จักพ่อและทีนี้เราเนี่ยเป็นไม่ชอบคนเจ้าชู้นะจริงๆแล้วไม่ชอบ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ค่ะ
เลย
ครับ
แต่
แล้วทำไมถึงชอบพี่อ่ะ
อ่าไม่ก็คือว่า
ไม่เขินไม่เขิน
อ่าต่อเลยค่ะ
อ๋อเอาเหรอเราคิดคิดไปเองป่ะ
อย่าอย่า
ต่อเลย
อ๋อต่อต่อฮะ
ก็คือ
เดี๋ยวนางลืม
แล้วแล้วเออเออแม่นเนาะเดี๋ยวคอย
อ๋อ
เนาะเดี๋ยวคอยสิลืม
สิลงเอื่อย บัดนี้ก็เลยบอกว่าอาจารย์แต่งให้หนูแหน่ว่อนอายลบไล่เสือนี่หนูมักหลายว่าซั่นว่า
ครับ ครับ
ว่อนให้ผู้บ่าวผู้เนี่ยเจ้าจะสู้ได้บ่
ค่ะ
ละฮักอ้ายหลายตายก็ตายแทนได้
โอ้มีลูกเอื้อน
ประมาณนี้แหม่
ค่ะ
คันสงสารหัวใจ เศร้าเจ้าสู้สิได้บ่
โอ้
เหมือนกับวอนเขาอะ
เอางี้เอางี้ดูเลยดีกว่า
มีมีดูให้
ฮะ
ลองดูลองดูของ
ชมเลยดีกว่าค่ะว่าเป็น
ค่ะ
จริงนะฮะว่าดอกอ้อร้องได้ถึงอารมณ์ขนาดไหนเชิญชม
ยังไงค่ะมีตัวอย่างมาให้ดู
ค่ะ
ฮะ
ไปเบิ่งกันเล
<chuckles>
ย
ถ้าอายแน่จริงลบลายเสือทิ้งได้บ่แล้วมาสานต่อความรักของเราสองคนในเมื่อมีน้องไม่ต้องการเข้ามาปนให้มันสับสน
อ้าว
บนเส้นทางหัวใจ ยอมให้ทุกอย่างถ้าอายปล่อยวางทุกสิ่งถ้าไม่มีจริงคงบ่สายเกินแก้ไข ในเมื่อมองหาเห็นค่าคนที่มีใจตายแทนอายยังไหวเลิกนิสัยเจ้าชู้ได้ บ่
อันนี้คือถ้าแบบไม่ใช่ลูกอีสานตัวจริงนี่ร้องแบบกรลำไม่ได้นี่เรียกลำอะไรนะ
ค่ะ ลำเดินกาฬสินธุ์ค่ะ
ลำกาฬสินธุ์ลำเดินกาฬสินธุ์
เดินกาฬสินธุ์
ค่ะลำเดิน
นะครับเป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดมันม่วนแซ่บสองครับ
ค่ะ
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 มาที่ก้านตองมากดีกว่าก้านตองมีอีกเพลงหนึ่งที่อยู่ในอัลบั้มชุดนี้ที่ร้องเอาไว้ชื่อเพลงว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ เกิดมาเพื่อฮักอ้ายค่ะ
โอ้โหอันนี้ก็
โหได้ข่าวว่า
เพลงนี้ยิ่งเศร้า
น่าจะเศร้าอีกแล้ว
เศร้าอีก
มากเลยพี่
เศร้ามาก
แล้ว
ต้นเศร้ามาก
เศร้ามากจริงๆเศร้ามาก
เนื้อหาเป็นจังใดล่ะคะล่ะ
เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่รักผู้ชายคนหนึ่งเขาทิ้งเราไปเขาทำเราเสียใจนะพี่ต้น
ครับ ครับ
นอนรอเขาเขาไม่มีคนอื่นนะแต่เราก็ยังรอเขา
ครับ
รอให้เขากลับมาเขากลับมาเราก็รู้ว่าเขามีคนอื่นแต่เราก็ยังทนเพราะว่าเรารักเขาเ
ครับ
โอ้โห
กิดมาชาตินี้เรารักเขาคนเดียว
ไม่รักใครอีกแล้วรักผู้ชายคนนี้คนเดียว
ใช่ ใช่
โอ้โหอะไรจะ
ประมาณนั้น
อะไรจะช้ำขนาดนั้นแล้ว
แบบว่ามุ่งมั่นกับความรักขนาดนี้
ใช่
ก็รอคอย
ในขณะที่ผู้ชายเขาก็ไม่ได้ไม่ได้แบบสนใจเราสักเท่าไหร่นักเพราะเรา
เขารักคนอื่นด้วยแต่ว่าหมาย
เขาก็รักเราด้วยแบบเหมือนกับหลายๆใจอะประมาณนั้นนะ
ใช่หลายใจผู้ชายหลายใจอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ามันเปรียบเทียบเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่ที่มีมีความรักอยู่เต็มหัวใจเทิดทูนความรักเกิดมาเพื่อรักผู้ชายคนนี้รักด้วยความจริงใจ
เออเออเออ ครับ นะครับ
โอ้โห
ใช่
ลองไปชมลองไปฟังก้านตองร้องเพลงนี้ว่าถ่ายทอดอารมณ์ได้ประทับใจขนาดไหนครับเชิญครับ
เศร้าขนาดไหนไปดูกันค่ะ
น้องเกิดมาชาตินี้เพื่อหักอาย คันสิตายก็ให้ตายคาอกพี่ เขาให้น้องเกิดมาหัก คนหลายใจจังพี่ คันบ่ตายจากนี้คงบ่ลืมอาย
สวยด้วยอ่ะแล้วว่าเพลงนี้สวยมากเลย
สวยสวยโอชุด
สวย
ชุดชุด
อ่ะ
มากแต่หน้า
สวย
สวย
นางเหมือนเหมือนย้อนยุคนิดนึงนะ
คือ แล้วเพลงอื่นไม่สวยเหรอพอล่า
สวยแต่เพลงเพลงนี้หนูคิดว่าน้องแต่งหน้าได้เด่นค่ะแล้วแล้วเด่นที่หน้าน้อง
ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่นกแล้วก็ขอบคุณช่างแต่งหน้าเอ่อพี่พี่กิ๊กอะไรพี่ว่านอะไรเงี้ยใช่ต้อง
ใช่ ค่ะ
นะ
เพราะว่าแสงสวยแล้วก็ชุดแบบสีมันเด่นด้วยอะไรเงี้ย
สีมันตัดด้วยพี่
ใช
ต้องข่อบคุณพี่แหม่มโกที่ทำให้น้องสวย
ใช่ ใช่พี่แหม่มโกด้วยถ่ายทำได้ดีเนาะ
ฉันเนี่ยในอัลบั้มชุดมันม่วนแซ่บสองเนี่ยนะครับอ่ะนอกเหนือจะมากไปด้วยศิลปินแล้วนะครับยังมากไปเรื่องของความหลากหลายกับ
ค่ะ ค่ะ
หลากหลาย
เพลง
ค่ะ
ของเพลงหลากหลายอารมณ์
ใช่ไหม โอ้ก็สมควรแล้วถึงได้รับรางวัลจากมหานครอวอร์ดนะครับให้เป็นอัลบั้มยอดนิยมนะครับนะฮะ
ยอดนิยม
ค่ะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับตอนนี้อัลบั้มชุดนี้วางขายแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
วางขายทั้ง
วางขายแล
ซีดีก็ขาย
้ว
ซีดีแล้วก็ดีวีดีคาราโอเกะค่ะ
แล้ว ดีวีดีคุ้มสุดคุ้มเลยครับเพราะว่ามีแต่เพลงดีๆแล้วก็ศิลปินมากมายจากแกรมมี่โกลด์
ใช่ค่ะแล้วถ้าอยากโหลดเพลงของสองสาวหรือว่าเพลงทั้งหมดในอัลบั้มมันม่วนแซ่บชุดที่สองค่ะหาโหลดได้แล้วหรือว่าจะกดไปเลยค่ะที่ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์แล้วกดโทรออกจ้า
ครับ นอกเหนือจากความน่ารักความสดใสและเสียงดีของทั้งคู่แล้วนะครับ พี่ทราบอย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
กันเดี๋ยวก่อนเอาดอกอ้อก่อน
เอาดอกอ้อ
ดอกอ้อเนี่ยเป็นคนที่ชอบ
เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะชอบทานอาหารอีสานด้วย
ชอบชอบทานเออเป็นคนแบบว่าชอบทำกับข้าวทำอาหารอาหารนะครับอาหารอย่างหนึ่งที่ทำอยู่บ่อยๆนั่นคือก๋วยจั๊บ
อ๋อค่ะ
ก๋วยจั๊บอุบลเพราะเธอเป็นคนอุบลค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
พี่ต้นอยากให้พูดถึงเรื่องก๋วยจั๊บอุบลนิดนึง
อืม เล่าสู่กันฟังหน่อยนะฮะ
ค่ะก็คือแบบว่าในฐานะที่ดอกอ้อเนี่ยเป็นคนแบบว่ามีเสื้อแก้วบ้านเฮาคือเวียดนามเนาะ
แก้วแก้ว
แก้ว
เออ
อุบล
แก้วคือ
แก้ว
แมนแมน
เดี๋ยว
แก้วบ้าน
แมน
แก้วแก้วแก้ว
เวียดนาม
แล้วแก้วสิเฮ็ด
คืออะไรอ่ะ
คือ
หมูย่อแซ่บแม่นบ่ค่ะนี่มีเบอร์รูปให้เบิ่งนำ
ค่ะแมนค่ะก็มี
อ่า
ค่ะก็มีแบบว่าเสือสายเป็นแก้วแล้วก็เลยมากินอาหารเป็นเส้นๆนะ
เพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
เป็นเป็นชนเผ่าเผ่าหนึ่งหรือยังไง
นะคะ
เผาแก้วไหมคะอธิบายไม่
ฮะ
คือ
ถูกเหมือนกัน
เป็น
คำว่าแก้วเนี่ยคือเวียดนามนะจ๊ะ
อ๋
เวียดนามเวียดนามมา
มีผสมเวียดนาม
อ
อยู่ทางอีสานเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เพิ่นเอิ้น
ค่ะ
ครับครับ
แก้ว
เป็นจีนผสมเวียดนามแม่แม่
แมนค่ะ
ครับครับ
กับพ่อนะจ๊ะ
แล้วก็สิเป็นคนขาวแล้วก็สวย
อ๋ออันนี้คือทำเองเหรอฮะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะรูปร่างหน้าตาที่เขาทำออกมาเป็นก๋วยจั๊บ
ทำเองหนูชอบทำ เวลา
อ๋อ
คือเวลาแบบว่าว่างจากงานหรือบ่ว่างสิถ้าอยากกินก๋วยจั๊บก็ซื้อเส้นมาก็มาต้มให้หมู่กินเวลาไปงาน เอ็มร้อยห้าสิบก็จะต้มให้พวกพี่ๆเขาทานอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
พวกพี่นางกินน้องเอิญอะไร
อืม
แล้วพอเขาทานแล้วเขาว่าจังใดรสชาติเป็น
อย่างเงี้ยก็เรียก
ครับ
จังใดเพิ่นย่องคือเพิ่นจังใดติชม
เขาก็ว่าแซ่บอยู่มันว่าแซ่บแต่
อืม
แซ่บ
แซ่บแต่ว่าดนๆเฮ็ดเทื่อนึงอะนะจ๊ะบ่ได้เฮ็ดซุมื้อแต่ว่าเปิดร้านก๋วยจั๊บตอนนี้อยู่แถวบ้านแต่ว่าก็ปิดไปแล้วเพราะว่าน้องบ่มีเวลา
อืม อืมอืมอืม
อื
คือออกบ่
อืม
ม
มีเวลานะแต่ว่าสิเปิดใหม่อยู่จ้ะ
ครับ
แต่ได้ข่าวว่ามีโปรเจกต์จะเปิดเร็วๆนี้
<laughs> สิเปิดเองอีหลีวันนี้
จะเปิดเองทำเองเลยใช่ไหมทีนี้
ค่ะ แม่นค่ะจะหุ่นกับกันตองแต่ว่าย่านได้เถียงกันคือสิบ่หุ่นดอก
นี่ โอ้ยเอ่ยว่าจังใดก็ขายดีแน่
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ค่ะเป็นอาหารที่อร่อยนะพี่ต้น
นะครับ
ๆค่ะอร่อยก๋วยจั๊บ
อ่าก๋วยจั๊บเนี่ยอร่อย
ไม่ไม่ใช่มันอร่อยในตัวมันเองอยู่แล้วแต่เพียง
อุบล
มันต้มน้ำซุปกระดูกหมูก่อน
นี่แหละคือสิ่งสำคัญพี่ต้น
ค่ะ
อ่า
ใส่ผงชูรสเยอะมากอ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่เกี่ยวนะอ๋อ
ไม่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 ใส่รสดีอย่างเดียวไม่ได้ใส่ชูรสจริงค่ะไม่ได้ใส่รส
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ่าโอเคมันต่างกันหรือเปล่าไม่ต่างกันไม่รู้นะฮะแต่ที่แล้วแล้วการตองทานแล้ว
นางชิมแล้วนางรู้ไง
ทานแล้วค่ะ
คือเราเราพูดกันแบบว่า
ค่ะ
นะคือพี่สนิทกันประมาณนึงนะครับแต่ว่าเราพูดกับใจต่อใจกันดีกว่า
ค่ะ จ้ะ
อร่อยมั้ยเอาจริง
อร่อย
นะ
จริงๆแล้ว
แล้วทำไมเขาเขาไม่ทำมามาให้กินบ้างอะไรเงี้ยเขาทำไมดอกอ้อเขาแบบน่าจะเอามาให้วันเนี้ยทีมงาน
โอ้ยวันหน้าวันหน้าเชิญมาใหม่นะเดี๋ยวจะเอามา
อ๋อใช่
อ่าเดี๋ยวเอามาเป็นหม้อเลย
ทำให้กินวันหน้าจะทำให้กินพี่ต้น
เอาส้มตำด้วยมีปลาร้าแบบหอมมาก
อ๋อ
ใช่
อร่อยที่สุด
ก็ก็คือหมายความว่าที่เราพูดกันทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะบอกว่าวันหน้าเชิญมาใหม่
ปลาแดก ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะได้เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ทาน
โอ้เอาก๋วยจั๊บให้ทาน
ใช่ใช่พี่อุ้ยน้ำลายเหี่ยเลย
อืมสอนเลย นายสอนเลยเอางี้ ขอพักสักครู่หนึ่งก่อนแล้วกัน
ค่
ค่ะ
ใครที่อยากจะพูดคุยกับสองสาวนี้
ะ
ค่ะ
ใส่น้ำไม้ได้เลยโทรเข้ามาค่ะ
นะครับ โทรศัพท์มาเลยครับช่วงนี้เลยครับหมายเลข
ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก สอง หนึ่ง หนึ่ง เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันแต่ตอนนี้เรามาอัปเดตข่าวกันดีกว่าค่ะในช่วงแฟนติดข่าวค่ะไปดูว่าสองสาวนี้เขาเปิดโชว์แล้วเป็นยังไงจ้า
เดี๋ยวกลับมาครับ
เกาะติดทุกข่าวลึก รู้จริงทุกข่าวลับ แฟนติดข่าว ดอกอ้อก้านตองคืนกำไรแฟนเพลงทุ่มทุนทำโชว์ สร้างความอลังการแบบครบเซต เพิ่มสีสันเน้นความสนุกสไตล์หมอลำในนามดอกอ้อโชว์ อัดแน่นเพลงดังจัดเต็มทั้งแดนเซอร์และวงดนตรีเล่นสด สนใจติดต่อดอกอ้อโชว์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก หก เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า ครับ
โอ้โอ้โอ้ละน้อโอ้โอ้ละน้อ โอ้โอละนอ
วันนี้พวกเรานะคะมาเปิดโชว์ใหม่นะคะปีพุทธศักราช
โอ้โห สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะ
ค่ะเมามันแน่นอนนะคะหน้าห้าหน้าเวทีมีหลากหลายสไตล์นะคะ
ค่ะ
บวาซีเปิดโชว์วงแบบมาทิฟฟานี่มาเลยนะคะต่อจากนั้นก็เป็นบรรเลง
โอ้โห บรรเลงไปด้วยภาคอีสานเลยค่ะพี่
ภาคอีสานภาคใต้ภาคกลาง
โอ้โห มาหมดเลย
ภาคเหนือมาหมดเลยนะคะ
ค่ะมาแอลนำ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะถ้าใครเห็นป้ายนะคะดอกอ้อก้านตอง
ก็แวะมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอย่าลืมติดตามโชว์ของพวกเรานะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
เกาะติดทุกข่าวลึก รู้จริงทุกข่าวลับ แฟนติดข่าว
เคียน้องทิมไอ้เคียน้องทิมเพราะปานเคียหัวใจ